สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ผมจักรินรถรถป้ายนะครับ มานำเสนอรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ประทานโทษนะเดี๋ยวดูก่อน ว่า สิบเอ็ด หรือ สิบสอง <laughs> อ๋อปี ห้าห้า นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องนะครับท่านใดสนใจชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ อ่าคันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะขาย อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่ทำสีให้ด้วย ท่านใดชื่นชอบทักมานะครับ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะครับ เนี่ยท่านใดชื่นชอบทักมาเลยหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ นะครับ สวยๆหล่อๆเดิมๆนะฮะ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ สวยนะครับผมพี่น้อง ไม่ทำแรงนะถ้าต่อไปจะทำรถขายราคานี้แหละเอาเบาๆเหมือนเขาเลยนะฮะปั้นเยอะก็ไม่เหลือ นะครับปั้นเยอะก็ไม่เหลือนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับรถปลดป้ายนะครับคันนี้ปลดป้ายเรียบร้อยนะครับผม พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ นี่นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมตอนนี้เรา ทำการ ปลดป้ายแล้วนะนี่เลขทะเบียนมันเลยหกสามหกสอง สวยๆนะครับผม นี่ฮะ มองหารถใช้รีบมาเลยนะครับผม นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม คันนี้เป็นน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะเดินทางกลับอีสานกันแล้วนะครับพี่น้อง เดิมๆเลยรอยอาร์คเดิมๆนะครับ รอยอาร์คเดิมๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องอย่างยิ่งนะฮะไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ตอนนี้ไปกันก่อนนะครับ มองหารถใช้รถสวยๆก็อย่าลืมจักรินรถป้ายนะครับ ทักมาได้นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สนใจ นะครับ คันนี้เป็นสีบอลนะครับผมพี่น้องท่านใดชื่นชอบมัดจำมาผมก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะฮะมัดจำมาเลือกสีได้ตามใจชอบนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแบตเตอรี่ผมจะหมดนะครับผม ครับปีห้าห้านะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณอย่างยิ่งครับ